เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรีและคณะกรรมการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารนางสาวสิริรัตน์กิจพ่อค้าประธานกรรมการบริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นจำกัดและคณะผู้บริหารของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการตระกูลหุนประธานกรรมการบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันโครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educators Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้คณะครูผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายมานิตสุขสมจิตประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจกรรมโทรทัศน์รุ่นที่หนึ่งเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรพร้อมด้วยเข็มที่ระลึกของสถาบันอิสรา ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยคณะกรรมการบริหารสถาบันอิสราคณะกรรมการหลักสูตรและเจ้าหน้าที่สถาบันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและรองศาสตราจารย์อนุกันอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายปิยวัฒน์เลิศวิทยากำจรผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาการคำนวณการเรียนรู้ของเครื่องและไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาการคำนวณวิทยาการข้อมูลการเรียนรู้ของเครื่องจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ The Imperial กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายปิติพัฒน์วงศ์สิทธิการผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอกสาขาเทคโนโลยีการก่อสร้างแผนกสถาปัตยกรรมศาสตร์ณสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา